สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Battle Realms Zen Edition นะฮะ วันนี้จะเป็นแมตช์สองสองระหว่างผู้เล่นคนไทยกับคนต่างชาติฮะ ก่อนที่เราจะไปรับชมเกมครับ ผมมีความรู้เรื่องของตัวละครมาให้รับชมกันฮะ unit ที่เราจะนำเสนอกันในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Powder Cake นะฮะ Powder Cake ครับ เป็น unit การโจมตีระยะไกลฮะ ซึ่งจะเป็นการโจมตีชนิดระเบิดนะฮะ ส่วนการโจมตีระยะประชิดจะเป็นการโจมตีในส่วนของประเภททุบหรือว่า blunt นะฮะ ข้อมูลทั่วไปฮะ แพ้ Cutting หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แพ้ Piercing หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แพ้ Blunt ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แพ้ Explosive หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แพ้ Magical ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แพ้ไฟ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฮะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นเวอร์ชันเก่าก็คือเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าหกจุดสี่ หรือเวอร์ชันใหม่ก็คือ หนึ่งจุดห้าแปดจุดหนึ่ง ฮะ ก็ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงนะฮะ ส่วนสถานะของตัวละครฮะ มี เอช พี ทั้งหมด สองร้อยเจ็ดสิบ ฮะ การโจมตีระยะประชิดครับ ความแรงก็คือ สิบ ฮะ การโจมตีระยะไกลครับ ความแรง ยี่สิบห้า ส่วนในทางด้านของสกิล Indirect Fire นะฮะ ก็จะเป็นชนิด Piercing ฮะ มี damage ก็คือ หกสิบ ฮะ ส่วนสกิล Fragmentation ฮะ ความแรงก็จะ ยี่สิบห้า นะฮะ แล้วก็มี perk ทั้งหมด สาม อันนะฮะ perk แรกก็จะเป็นเพิ่มระยะการยิง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ perk ที่สองก็จะเป็นเพิ่มเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ perk อันที่สามก็คือเพิ่มอัตราการ regen ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ แล้วก็ใน patch เก่าฮะ การกระจายความเสียหายเนี่ยจะเป็น สาม ฮะ ส่วนใน patch ใหม่เนี่ยจะเพิ่มเป็น สี่ นะฮะ ส่วนความเร็วฮะ กระสุนฮะ จาก สิบ จะเป็น สิบสอง ฮะ แล้วก็มีการลดระยะการยิงฮะ จากสกิล Indirect Fire ครับ จาก ยี่สิบสี่ เหลือ ยี่สิบ ฮะ แล้วก็อัตราการลุกไหม้เนี่ย ถ้าใน patch เก่าเนี่ย ถ้าเปิดใช้สกิล Indirect Fire เนี่ย ก็จะทำให้ unit ในส่วนของฐานทัพนั้นมีการไหม้ฮะ แต่ว่าใน patch นี้จะไม่ไหม้นะฮะ แล้วก็ลดอัตราการกระจายจาก ห้า เป็น สี่ ฮะ ก็ขอขอบคุณข้อมูลจากทางส่วนเพจ Battle Realms Thailand ฮะ หรือว่าจากคุณ Neko Eater นะฮะ
All is lost.
ก็ map ที่เราจะใช้เล่นกันในวันนี้นะฮะ จะเป็น map Valley of the Dead นะฮะ ซึ่งในฝั่งของผู้เล่นสีน้ำเงินฮะ ก็จะเล่นเป็นทีม Serpent ฮะ น้องอ้นหรือว่าคุณ Pitza ครับชื่อในเกม แล้วก็ส่วนในฝั่งของสีฟ้าครับ คุณ POKKY หนึ่งเก้าเก้าสาม ฮะ เล่นเป็นทีม Lotus นะฮะ ซึ่งซีกซ้ายเนี่ยจะเป็นในฝั่งของคนไทยฮะ ส่วนทางด้านขวาฮะ ทีม Dragon ฮะ คุณวิวสเมิร์ฟฮะ ส่วนสีเขียวครับ คุณดิสฮะ เล่นเป็นทีม Lotus ตอนนี้เหมือนทีม Dragon ครับ คุณวิวสเมิร์ฟฮะ จะมีการ join base กันระหว่างทีม Dragon กับ Lotus นะฮะ ส่วนสีน้ำเงินฮะ มีการส่ง unit มาทำการ scout ก่อนฮะ ตอนนี้สังเกตเห็นแล้วนะครับว่าสีเหลืองมีการ join base กับสีเขียวฮะ ตอนนี้คุณป๊อกกี้ก็ต้องมีการนำ unit ทหารฮะ ไปทำการเช็คพื้นที่ทางด้านบนก่อนนะฮะ เพื่อดูว่าเขา join base กันจริงๆหรือเปล่าฮะ นี่ฮะ เห็นไหมฮะ ก็มีการนำ base Acolyte มาแล้วฮะ ก็จะต้องเอา unit มาทำการเช็คก่อนนะฮะว่าเขามีการ join base กันจริงไหมฮะ ตอนนี้สังเกตเห็นชาวนาแล้วฮะมีการเอา Blade Acolyte วิ่งไล่ฟันชาวนาฮะจังหวะนี้ จะได้ชาวนาหรือเปล่าฮะเดี๋ยวเรามาดูฮะ โอ้ตอนนี้เลือดแดงน่าจะได้นะฮะ โอเคครับปิดชาวนาไปได้หนึ่งตัวฮะแล้วก็มีการเอา Blade Acolyte วิ่ง scout ต่อเลยฮะ ตอนนี้สังเกตเห็นแล้วนะครับว่า Dragon เนี่ยจะไม่มีฐานฮะ ก็ เป็นไปได้ว่าเขาจะมีการ join base กันเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้เอา Blade Acolyte ตัวที่สองครับมาวิ่งลุมตีชาวนาทีม Dragon ฮะ นี่ฮะทางด้านบนก็จะโดนยึดนะฮะตอนนี้ ก็สำหรับตอนนี้นะฮะในฝั่งของผู้เล่นชาวต่างชาตินะก็จะเหลือพื้นที่เล่นแค่พื้นที่เดียวนะฮะในฝั่งของมุมขวาล่างนะฮะซึ่งถ้าปล่อยไว้ในระยะยาวเนี่ยอาจจะโดนน้องอ้นของเราเนี่ยกดดันในเรื่องของทรัพยากรข้าวกับน้ำได้นะฮะโดยการเอา Musketeer ฮะมาทำการยืน ยิงในส่วนของตรงริมแม่น้ำฮะ วิธีแก้เกมก็คือฝั่ง Dragon ของสีเหลืองเนี่ยอาจจะต้องทำเป็น Archer ฮะแล้วก็คอยเอา Archer เนี่ยมายิง กดข้าวกดน้ำคืนนะฮะ แล้วก็หลังจากนั้นก็ถ้ามีทรัพยากรเพียงพอก็อาจจะผลิตเป็นของ Power Cake นะฮะแล้วก็ใส่ skill Fragmentation นะฮะ แล้วก็เปิด skill Fragmentation ทำลายป้อมหรือว่า Tower ตรง ตรงนี้ก่อนนะฮะ นี่ฮะเห็นไหมฮะสีเหลืองมีการเอา Archer ครับมายิงข้ามน้ำแล้วเพื่อกดดันแต่ว่า ในการยิงข้ามน้ำเนี่ยถ้าอยู่พื้นที่ด้านล่างฮะถ้าสังเกตนะแม่น้ำมันจะกว้างกว่าพื้นที่ในส่วนของด้านบนฮะทำให้การยิง การยิงกดดันทรัพยากรเนี่ยจากทางด้านล่างเนี่ยจะทำได้ยากกว่าด้านบนนะฮะ เห็นไหมฮะแม่น้ำทางด้านล่างครับค่อนข้างจะกว้างกว่าทางด้านบนฮะ ปา Death Sentry มาเห็นไหมฮะ ยังไม่ถึงนาเลยฮะแต่ถ้าอยู่ด้านบนเนี่ยถ้าโลตัส ปา Death Sentry มาเนี่ยก็จะ ก็จะถึงตรงกลางนาเลยฮะทำให้ชาวนานั้นเก็บข้าวได้ลำบากนะฮะ แต่เดี๋ยวเรามาดูครับว่าในฝั่งของผู้เล่นชาวต่างชาติจะแก้เกมนี้ยังไงฮะ ตอนนี้อันคีนวันมีการปา Death Sentry อันที่สองมาแล้วฮะ โอ้ชาวนาโดน Death Sentry ฮะ skill Death Sentry เนี่ยจะคอยลดเลือด unit ที่อยู่ใกล้ๆนะฮะ โอ้โหตอนนี้สีน้ำเงินฮะชาวนาของน้องอ้นเราโดน Death Sentry ตายไปหนึ่งตัวฮะ ตอนนี้ก็น้องอ้นของเราครับเก็บน้ำตรงข้างล่างไม่ได้ฮะเลยต้องย้ายไปเก็บข้างบนก่อนนะฮะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะก็ทำการฟาร์มกันไปก่อนนะ แต่ว่าปล่อยให้ทีมไทยฟาร์มแบบนี้นี่ชาวต่างชาติอาจจะเสียเปรียบได้นะฮะ ก็ตอนนี้ครับในฝั่งของคุณป๊อกกี้ฮะก็มีการเอา Blade Acolyte พร้อมกับ Unclean One แล้วก็ Diseased One นะฮะมาทำการเคลียร์ Peasant Hut ในฝั่งของสีเหลืองฮะส่วนสีเขียวตอนนี้ก็มีการเตรียม กำลังรบไว้ฮะคิดว่าน่าจะ ทำการกดดันในฝั่งของริมแม่น้ำฮะ น่าจะมีการนำอีก Unclean One ไป ปักเดซเซนที่ไว้ฮะ ตอนนี้ Peasant Hut ของสีเหลืองทางด้านบนก็กำลังจะระเบิดแล้วนะฮะ โอเคครับก็เคลียร์ Peasant Hut เป็นที่เรียบร้อยฮะ เนี่ยสีเขียวครับคุณดิสครับเขาบอกว่าต้องการสี่ Whirling Spear ฮะ Whirling Spear ก็คือเป็น skill ของ Spearman นะฮะแล้วเขาก็ต้องการสองคาบุกิฮะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าจะให้ดีกว่านั้นก็คือใช้เป็น Guardian นะฮะ ตอนนี้ก็คุณป๊อกกี้ครับ พอเคลียร์ Peasant Hut ทางด้านบนเสร็จก็มีการรวมกำลังรบไว้ฮะคิดว่าในเร็วๆนี้น่าจะมีการปะทะกันเกิดขึ้นฮะ ในฝั่งของสีเหลืองมีการส่ง Dragon Warrior ฮะมาควบคุมพื้นที่ในโซนมาไว้ก่อนฮะ ตอนนี้ก็มีการรวมกำลังรบแล้วนะฮะระหว่างสีเหลืองกับสีเขียวครับ ส่วนสีเหลืองครับตอนนี้มีการบิวเป็นทางด้านของฐาน stable ฮะ น่าจะมีการเอาชาวนาไปจับม้าเพื่อมาฟาร์มนะฮะ ตอนนี้ครับสีเขียวมีการเคลื่อนทัพฮะ เพราะเขารู้ว่าถ้าปล่อยไว้เนี่ยอาจจะโดนกดดันได้ฮะก็เลยจะต้องทำการโจมตีในฝั่งของสีน้ำเงินหรือว่าน้องอ้นก่อนนะฮะ นี่ฮะตอนนี้สีเขียวบอกให้เพื่อนเนี่ยกดดันแล้วฮะ แต่ว่าสีเหลืองเขาบอกว่าให้รอม้าก่อนฮะ แต่ว่าถ้ารอม้าเนี่ยไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่านะฮะ ถ้าไม่โจมตีตอนนี้เลยอาจจะไม่ทันนะฮะ ตอนนี้ครับสีน้ำเงินครับน้องอ้นของเรามีการนำ Cannoneer ปั๊ม skill mine ครับปั๊มกับดักนะฮะโหคิดว่าบุกตอนนี้อาจจะ ทำได้ยากนะฮะเนื่องจากว่าเขาเอา Cannoneer ครับมาทำการปั๊มไม้ไว้บริเวณ ด้านหน้าฮะ ซึ่งถ้านำ unit วิ่งเข้าไปเนี่ยก็อาจจะตายได้เลยนะฮะ ก็ตอนนี้ก็มีการฟาร์มกันอีกสักเล็กน้อยฮะ สีฟ้าคุณป๊อกกี้ครับส่ง Battle Set ครับมาทำการเช็ค unit ของสีเหลืองกับสีเขียวก่อนฮะ แล้วก็เอา unit ครับเดินถอยกลับไปครับ ส่วนสีเหลืองครับมีการนำคาบุกิมาทำการตี Staff Adept ครับ Staff Adept ก็ต้องถอยไปก่อนนะจังหวะนี้ ส่วนสีฟ้าครับมีการ บิวในส่วนของทางด้าน Watch Tower ครับเพื่อทำการบีบพื้นที่ฮะ ตอนนี้สีเขียวเห็นท่าไม่ดีฮะ จะต้องทำการเคลียร์ tower ตรงนี้ออกไปก่อนนะฮะ เพื่อให้มีพื้นที่เล่นนะฮะ สีเขียววิ่งเข้ามาครับใช้ Staff Adept เปิด Dark Canopy ฮะ สีฟ้าคุณป๊อกกี้ก็มาครับ ก็มีการเปิด Dark Canopy ฮะ แล้วก็มีการปา Speeding Ghoul พร้อมกับปัก Death Sentry มาฮะ โอ้ตอนนี้ก็ตีแลกกันไปครับ แต่ว่าน่าจะตีไม่เข้านะครับ เพราะว่ามี Dark Canopy คอยคุ้มกันอยู่ฮะ ตอนนี้โอ้โห tower ครับ สีฟ้า ระเบิดฮะ แต่ว่าก็ได้ tower ของสีน้ำเงินมาแทนฮะ โอ้ตอนนี้ Staff Adept ของคุณป๊อกกี้ล้มไปแล้วครับ โดน Death Sentry ฮะ โอ้ ยังไงครับตอนนี้เกิดการตีกันครับ ชาวต่างชาติจะ ยึดคืนพื้นที่ได้หรือเปล่าฮะเดี๋ยวเรามาดูฮะ ถ้ายึดไม่ได้นี่อาจจะแพ้ได้ฮะโอ้สีเหลืองครับบอกให้กลับก่อนฮะ ตอนนี้สีเขียวครับมีการเอา Warlock เปิด skill Soul Shield ฮะ โอ้โหแต่ว่ามีแค่ตัวเดียวครับ damage น่าจะไม่พอฮะ ตอนนี้ก็มีการปะทะกันเกิดขึ้น โอ้จะเคลียร์ wave นี้ได้หรือเปล่าครับ ถ้าผู้เล่นชาวต่างชาติเคลียร์ไม่ได้นี่ อาจจะแพ้ได้เลยนะฮะ โอ้ตอนนี้เหมือน Warlock โดน skill ดาดของ Bandit ฮะ จับไว้ ตอนนี้หลุดออกมาได้นะฮะ โอ้คาบุกิครับลุมตี Blade Acolyte ล้มลงไปฮะ ผมเหมือน เหมือนจะหลุด อ๋อ หลุด control หรือเปล่า ไม่แน่ใจเหมือนกันนะโอ้โดนเก็บคาบุกิไปหนึ่งตัวครับ ตอนนี้ Watch Tower ของสีน้ำเงินฮะ ก็ระเบิดเป็นที่เรียบร้อยฮะ แล้วก็สีเหลืองครับบอกให้เพื่อนครับ ไปใส่ skill Stardust มาฮะ ก็ skill Stardust เนี่ยถ้าปาไปก็จะช่วยในการปิดระยะการยิงของ Cannoneer นะฮะ ตอนนี้สีเขียวครับ บุกต่อเลยฮะ มีการเอา Staff Adept ครับมากาง skill Dark Canopy ให้กับ ให้กับ Unclean One ฮะ แล้วก็มีการปัก Death Sentry มาครับ ใช้ Unclean One ครับทำลายในส่วนของฐาน heal ฮะ ตอนนี้คุณป๊อกกี้มีการปา Death Sentry สวนกลับไปครับ แต่ว่าโดนตีทิ้งไปฮะ โอ้ตอนนี้สีเหลืองครับ เอาคาบุกิปา Stardust ไปฮะ ทำให้ อ๋อ แต่ว่า Cannoneer ไม่อยู่ในระยะของ Stardust ครับทำให้ยิงได้ฮะ ตอนนี้สีเหลืองมีการไอ้สีเขียวครับมีการเอา Disease One นับมากินศพ ของ unit ทหารของสีฟ้าที่ตายไปฮะทำให้ได้ skill burn mana มาฮะ ตอนนี้ฐาน heal ของสีฟ้าครับระเบิดเป็นที่เรียบร้อยฮะ ตอนนี้ชาวนาก็ฟาร์มครับเร่งฟาร์มฮะ โอ้โหนี่ครับโดน burn mana ครับ โอ้โหโดนเบควิกิน burn mana ไปจังหวะนี้โอ้แต่ว่ายังมี Staff Adept อีกตัวหนึ่งครับ คอยกลาง Dark Canopy ให้ฮะ โอ้นี่ครับเพื่อนบอกให้กลับครับบอกให้ save unit ฮะ โอ้ ผู้เล่นชาวต่างชาตินะ โอ้ตอนนี้มีการเอาเวกินครับเปิด skill Bravado มาครับ burn mana ทำให้ unit นั้นโอ้โหไม่มี stamina ในการวิ่งกลับฮะ โอ้สีน้ำเงินครับน้องอ้นของเราเปิด Mugging ฮะ ล้าง skill ครับ ตอนนี้ก็มีการปะทะกันเกิดขึ้นอย่างหนักหน่วงฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าในฝั่งของผู้เล่นชาวต่างชาติจะเคลียร์ wave นี้ได้หรือเปล่าครับ ตอนนี้ในฝั่งของผู้เล่นทีมไทยก็กดดันในฝั่งของผู้เล่นทีมต่างชาติเรื่อยๆเลยฮะ ผู้เล่นต่างชาติก็เสีย unit ไปทีละตัวฮะนี่ฮะน้องอ้นของเราครับใช้เวทกินครับ burn mana เรื่อยๆฮะทำให้ Staff Adept ไม่สามารถใช้ skill Dark Canopy ได้ฮะส่วนในฝั่งของสีเหลืองก็มีการปา Stardust มาช่วยเพื่อนครับเพื่อปิดระยะการยิงของ unit ระยะไกลฮะ ตอนนี้มีการเอา Blade Acolyte ครับมาลุมตี Power Cake ครับซึ่ง Power Cake เนี่ยมันแพ้การโจมตีประเภทของ Cutting ด้วยนะฮะ ตอนนี้ Watch Tower ของสีเหลืองจะระเบิดหรือเปล่าครับถ้า Watch Tower นี้ระเบิดนี่อาจจะแพ้ได้เลยนะฮะเนื่องจากว่าถ้ามันระเบิดเนี่ย ในฝั่งของผู้เล่นทีมไทยเนี่ยอาจจะทำการเอา unit ทั้งหมดทะลวงไปเหยียบนาฮะ แล้วพอเหยียบนาได้เนี่ยก็จะทำให้ชาวนาเก็บข้าวไม่ได้ฮะ พอไม่มีทรัพยากรในการ ก่อสร้างเนี่ยก็จะแพ้ไปฮะ เดี๋ยวเรามาดูว่าเขาจะเหนียวป้อมนี้ได้ไหมครับแต่ดูจาก ลูกเกมแล้วอาจจะเหนียวไว้ไม่ได้นะฮะ โอ้เรียบร้อยฮะ Watch Tower ครับระเบิดเป็นที่เรียบร้อยครับจังหวะนี้ โอ้โห นี่ครับตอนนี้โจทย์ครับก็คือจะต้องทำการเคลียร์ของ Staff Adept ของคุณป๊อกกี้ให้ได้ก่อนนะฮะเพราะถ้าเคลียร์ไม่ได้เนี่ย unit โจมตีระยะไกลก็จะตีไม่เข้าเลยนะฮะ โอ้โหตอนนี้น้องอ้นของเรามีการเอาชินจาเปิด skill ลด damage ฮะ แล้วก็เอาเวทคินนะเปิด skill Bravado burn mana ไปฮะ นี่ฮะตอนนี้สี เหลืองกับสีเขียวครับผู้เล่นชาวต่างชาติกำลังจะโดนเหยียบนาแล้วฮะ น่าจะต้านไว้ไม่อยู่แล้วนะฮะเนื่องจากว่า unit ทหาร ค่อนข้างจะน้อยฮะ นี่ฮะคุณนี้ครับบอกว่าถ้าเรากดดันตั้งแต่ แรกๆเนี่ยก็ ก็อาจจะ ช่วยได้นะฮะ โอ้โห ตอนนี้ก็น่าจะ จี จี แล้วฮะเพราะว่า unit ทหารไม่เหลือแล้วเหลือแค่ unit ในฝั่งของชาวนาฮะ โอเคครับก็น่าจะจบกันไปครับในเกมนี้ฮะโอเคครับคุณดิวสเมิร์ฟออกไปแล้วนะฮะตอนนี้ก็เหลือแค่เคลียร์ unit ในฝั่งของสีเขียวให้หมดฮะ โอเคครับก็สีเขียวครับคุณดิษออกเกมไปแล้วฮะก็จบกันไปครับในเกมพบกันระหว่างผู้เล่น ชาวไทยและก็ชาวต่างชาติในแมตช์สองต่อสองนะฮะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe นะครับผม